สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับมื้อนี้ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องก๊อบดั้มซิ่งนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ จะเป็นกรุณาอย่างยิ่งเลยครับ มื้อนี้ดีดนาครับ คุณนะครับ นาเถ้าแก่ครับ นั่นบ้านเถ้าแก่ จานไข่ <laughs> จานไข่ครับ มาขึ้นคันใหม่แล้ว รถเจ้าของพังครับ เครื่องน็อกครับ แรงหลาย จานไข่ดินด่วน เร็วแรงทะลุนรกครับ คุณครับ ตอนนั้นคอกรถเถ้าแก่เนาะ รถแล่นสองคันครับ รถร่วมจอด นี่รถเถ้าแก่แล่นเองครับ ดีดนา จกอยู่ข้างบ้านผมครับ นี่แหละครับบ้านผม ติดกันครับ มื้อนี้เฮ็ดงานอยู่กับบ้าน ดินตับครับ บ่รู้ว่าสิพ้อหินง่ายบ่บุนะ สายแบกครับ สายแบกแหนบหักครับ ไว้ลงสองชั้นครับ สิลงได้บ่ คันบ่มีหินก็ลงชั้นสองครับ สั่งจกหมดครับ ไฮ่เนี่ย ประมาณไร่หนึ่ง พู้นละครับ ไปสุดคะนานี่ เจิดครับ ให้คนขับไม่มาคล้องแล้วครับ ผมได้ถ่ายวิดีโอแล้ว เดี๋ยวนะ <laughs> บ่ได้ขับแล้ว แต่เก่าขับคันนี้ครับ <laughs> แรงครับตัวนี้ นี่นาอีกประมาณ 25 ไร่ครับ นาอยู่นะ นี่ครับ เถ้าแก่ แก่น้อยครับ โอ้ มันเถ้าแก่น้อย เถ้าแก่ใหญ่ โอ้ คันบ่พ้อหินลงชั้นสองได้เลยนี่
เนาะ
สบายเลย
ไม่มีดินต่ำปะ
ดินต่ำข้างล่างมันเนาะ โอ้ ดินแดงดีนะวะ หน้าเทิงงามเนาะ ทรงเดินนิ่มดีแท้ล่ะ แมคโคร เฮ็ดหยังอีก
หลายเลยเด้อ เปลี่ยนทั้งปั๊มโซล่า เปลี่ยนทั้งปั๊มไฮดรอลิกเนาะ
<laughs> ทรงเดินนิ่มเดินเรียบดีแท้เนาะ โอ้ ออกนิ่มไปเนาะ <laughs> มาตรฐานเนาะ มันดึงสโลว์ป่ะ ยอมๆๆ ไปวะ รอรถไถแต่งทางอยู่ครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ กดแชร์ก็ยังดีครับ ก๊อบดั้มซิ่งนะครับ ขอบคุณครับ